ไทเก๊ก เป็นการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดลมหายใจ โดยท่ารำของไทเก๊กได้มาจากการเลียนแบบท่าทางการเคลื่อนไหวของสัตว์ต่างๆ ซึ่งในปัจจุบันไทเก๊กก็ได้รับความนิยมมากในกลุ่มผู้สูงอายุ เช่นเดียวกันกับกลุ่มไทเก๊กสวน 72 พรรษา จังหวัดสงขลา ที่มีกลุ่มผู้สูงอายุส่วนหนึ่งสนใจ และสืบทอดกันมาจนถึงรุ่นปัจจุบัน
ตอนแรกนะคะก็เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว โดยป้าสาวนี นางสาวนีประทีปทอง ได้จัดตั้งชมรมไทเก๊กขึ้น เพื่อที่จะให้ชาวบ้านนะคะ เพื่อที่จะให้คนที่ว่างงาน ผู้สูงอายุที่เกษียณแล้วได้มารำไทเก๊ก เพื่อที่ได้ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ซึ่งตอนนี้นางนฤมล สิงห์สิริ หรือประธานชมรม จะให้ความสำคัญในการส่งเสริมการออกกำลังกายของไทเก๊กเป็นอย่างมาก และได้นำท่าของโนราบิกมาประยุกต์ใช้ในการรำของไทเก๊ก โดยมโนราเป็นเอกลักษณ์ของปักษ์ใต้ ที่เน้นให้เห็นถึงวัฒนธรรม แล้วก็ได้นำมาผสมกับแอโรบิก จนกลายเป็นโนราบิก และมาร่วมกับไทเก๊ก จนเป็นจุดเด่นของที่นี่
พอมาเห็นไทเก๊กจี้กง ก็รำไทเก๊กจี้กงก่อน แล้วเรามีพลัง พอมีพลังแล้วมารำมโนราบิด ที่แรกที่ตรงนี้ ที่ว่ามารำ เขาเชิญให้มารำว่าเอาใส่ในแอโรบิกนะคะ แต่เราต้องรำไทเก๊กจี้กงก่อน แล้วก็มารำท่ามโนราบิด มันจะได้สวย มันได้ยกขาได้ ยกมือคล่องแคล่ว
นอกจากชมรมไทเก๊กมีผู้นำในการรำไทเก๊กแล้ว ก็ยังมีครูสอนโนราบิกมาสอนในกลุ่มไทเก๊กอีกด้วย การนำท่ารำของมโนราหรือโนราบิกมาประกอบการรำไทเก๊ก คือให้มีการออกกำลังกายอย่างหลากหลาย และเป็นการนำวัฒนธรรมเข้ามาผสมผสาน อีกทั้งกลุ่มชมรมไทเก๊กก็อยู่กันแบบครอบครัว ให้ความรัก ความอบอุ่น และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จึงทำให้สมาชิกในชมรมมีแรงบันดาลใจ และผลักดันให้สมาชิกอยากไปออกกำลังกายในทุกๆวัน
กลุ่มนี้เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้อง ไม่ว่าจะเป็นมุสลิม พุทธ คริสต์ เราก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้ เรารักกัน เรารักกันเหมือนพี่น้อง ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ชมรมไทเก๊ก เป็นชมรมที่นอกจากให้เรื่องการออกกำลังกายและสุขภาพแล้ว ชมรมไทเก๊กก็ยังจะสร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และครอบครัวให้กับผู้สูงวัย หรือสมาชิกในชมรมอีกด้วย ซึ่งจะทำให้ไม่เกิดความเครียดแก่สมาชิกในชมรม โดยทุกคนในชมรมนั้นไม่แบ่งแยกชนชั้นและศาสนา อยู่ด้วยกันอย่างเป็นพี่เป็นน้อง ทำให้สมาชิกในชมรมอยู่กันอย่างอบอุ่นและมีความสุข